สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาตรวจโควิดกันนะคะ ที่บ้านของเรานะคะ มีเครื่องตรวจโควิดด้วยนะคะ คนงามยามแลงนะคะ ผ่านค่ะ เราจะตรวจทุกอาทิตย์นะคะ เพราะว่าเราจะต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่และสังคมนะคะ อันนี้ก็คือเครื่องตรวจของเราก็มีนะคะ กินแกงมาได้นะคะ อันนี้เครื่องตรวจมีนะคะ เราจะมีเครื่องตรวจของเรานะคะ ประจำบ้านของเราค่ะนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งแรงนะคะ เราจะมีโคยูวันของบริษัทหมอเสงไทยแลนด์นะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายของคนในครอบครัวคนงามยามแลงด้วยนะคะ แล้วก็เวลาออกสังคมนะคะ เราจะใช้เครื่องพ่นตัวนี้นะคะ ฉีดพ่นนะคะ ในร่างกายของเราแล้วก็คนที่เข้ามาอยู่ใกล้ๆเรานะคะ เพราะว่าเป็นการดูแลปกป้องสุขภาพร่างกายของเรานั่นเองนะคะ ทุกท่านคะไปไหนนะคะ อย่าลืมนะคะ ใส่แมสด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยนะคะ แล้วถ้ายังไงทริปหน้าเราจะเอาสิ่งดีๆแบบนี้มาบอกต่อกันอีกทีหนึ่งนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพโคยูวันนะคะ แล้วพบกันค่ะ